Angel Tip
ห้างตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ ต้นอ่อนทานตะวัน by ราชาวดี 95.5 Gift Angel Radio
และในช่วงนี้กับ Angel Tip กับ Beauty Angel ค่ะ วันนี้นะคะ Beauty จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชุดทำงานค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมต้องรู้จักกับชุดทำงาน ก็เพราะว่าบางทีนะคะสาวออฟฟิศเนี่ยอาจจะยึดติดกับชุดทำงานที่เป็นสีทะมึนทะมึนใช่ไหมบางทีแล้วมันทำให้อารมณ์ในการทำงานของเราไม่ค่อยโลดแล่นสักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้นะคะ Beauty ก็เลยอยากจะขอแนะนำค่ะ กับชุดทำงานที่มีสีสันสดใสเก๋ไก๋สุดๆไปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนอกจากว่าจะทำให้คุณนะคะ ดูสดชื่นแล้วก็ดูน่ารักขึ้นมาแล้วเนี่ย บางทีแล้วนะคะก็ยังทำให้เพื่อนร่วมงานที่อยู่ในออฟฟิศเดียวกัน รู้สึกว่าสดชื่นตามคุณเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้บิวตี้จะนำชุดทำงานที่มีสีสันสดใส มาแนะนำให้กับสาวออฟฟิศสุดมั่นค่ะ จะมีชุดอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลย
ชุดแรกเป็นเสื้อชีฟองพริ้วๆ ลายสีสันสดใส match กับกระโปรงสีเขียว ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือจะเป็นอย่างชุดนี้ เสื้อลายดอกไม้โทนสีส้มแดง match กับกระโปรงสีส้มเปรี้ยวจี๊ดกันเลยทีเดียวค่ะ ชุดนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ เสื้อแขนกรุดสีขาวกับกระโปรงสีชมพูเหมาะกับสาวหวานมากๆเลยทีเดียวค่ะ หรือจะเปลี่ยนจากเสื้อที่มีลวดลายนะคะ ให้เป็นสีพื้นๆ แล้วก็เน้นที่กระโปรงมีลวดลายสวยงามบ้าง ก็จะดูแปลกตาไปอีกแบบค่ะ ส่วนชุดนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะเพิ่มเสื้อคลุม ให้การแต่งตัวนั้นดูมีหลาย layer มากขึ้น อันนี้ก็ดูน่ารักมากๆเลยทีเดียวแหม สาวเกาหลีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะก็เน้นเป็นเสื้อผ้าที่มีสีพื้นทั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแล้วก็กระโปรงอย่างชุดนี้เสื้อเหลืองกระโปรงน้ำเงิน โอ้โห จี๊ดจ๊าดโดนใจมากๆ อันนี้ต้องสาวมั่นสุดๆเลยทีเดียวค่ะ
Angel Tip.